คำขวัญอำเภอลานกระบือ แหล่งน้ำมันสิริกิติ์ผลิตก๊าซธรรมชาติ พุทธศาสตร์ลือเลื่อง เมืองแห่งคุณธรรม เลิศล้ำความสะอาด
ครับสวัสดีครับผมนายรังสรรค์จุด้วงครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลละกระบือนะครับวันนี้ก็จะขอแนะนำตำบลละกระบือ อำเภอละกระบือจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่มีพื้นที่ อยู่ในเขตอำเภอละกระบือว่า สภาพบริบทของตำบลละกระบือนั้นก็มีหลายพื้นที่ที่จะแนะนำนะครับก็มีทั้งบ่อน้ำมันนะครับก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอละกระบือของเราก็คือหลวงพ่อกับหลวงพ่อคำพระครูวินิตวชิรคุณ ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอำเภอละกระบือที่ประชาชนได้มาสักการะกราบไหว้ ใน ช่วงเทศกาลต่างๆของอำเภอละกระบือก็มี หลายๆขั้นตอนที่จะแนะนำนะครับหนึ่งถ้าจะให้แนะนำให้รู้จักกาลากระบือหลักๆก็คือเกี่ยวกับประเพณีแห่พระด้วยเกวียนของเทศบาลของเราเนี่ยได้จับได้จัดมาทุกปีที่เป็นประจักษ์ให้รู้กันว่าช่วงสงกรานต์จะมีการแห่พระด้วยเกวียนทุกปีที่จะเป็นจุดที่ให้ประชาชนได้ดึงใจประชาชนหลายๆพื้นที่ที่เข้ามาเที่ยวช่วงสงกรานต์คือถือว่าเป็นจุดจุดหลักจุดแหล่งเลยที่ประชาชนได้มาสนุกสนานช่วง ปีใหม่ไทยของเรานะครับจากประเพณีแห่พระด้วยเกวียนก็อยากจะ อนุรักษ์หลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับประเพณีต่างๆพยายามจะจะดึงขึ้นมาให้ได้และจุดจุดแลนด์มาร์คคืออยากจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้บริเวณที่จะเป็นจุดขายได้จริงๆก็คือน่าจะเป็นบริเวณสำนักงานเทศบาลของเราเพราะว่ามีพื้นที่เยอะร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยกว่าไร่เนี่ยก็คือพยายามจะปรับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้ได้ก็เป็นจุดหนึ่งและก็เป็นช่วงที่มีอยู่ช่วงนึง เกี่ยวกับการจัดวิ่งเพราะว่ามี ประชาชนหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดเพราะเป็นช่วงโครงการของปตทเขาได้ทำอยู่ตลอดก็จุดนี้ก็คือได้ดึงใจประชาชนมามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมช่วงการจัดงานวิ่งของของเราตลอดอยู่แล้วครับก็ก็หลักๆก็คืองานประเพณีแห่พระด้วยเกวียนก็จุดหนึ่งแหละครับก็จุดที่อยากจะดึงใจอย่างคือเรื่องเกี่ยวกับการผลิตน้ำมันของปิโตรเคมีของปตทณตอนนี้ว่าจุดหลักๆคือน้ำมันมีเยอะบนบกเนี่ยคือว่าถือว่าลานกระบือเนี่ยมีจุดเยอะมากที่สุดของในประเทศไทยนะครับจุดนี้ก็อาจจะเป็นแหล่งดึงใจของประชาชนที่อยากจะมาว่า การผลิตน้ำมันขั้นตอนอะไรยังไงระบบที่จะเอาน้ำมันขึ้นมาอะไรยังไงก็จุดนี้ก็อยากจะเอาเป็นจุดขายของ อำเภอของเราเลยอำเภอลานกระบือของเราเลยนะว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่จะดึงใจประชาชนที่จะเข้ามาเที่ยวในอำเภอลานกระบือได้ครับ สำหรับของเทศบาลเราก็มีจุดจุดที่จะเป็นจุดขายได้จุดนึงคือการช่วงเย็นประชาชนจำนวนมากที่จะมาใช้บริการออกกำลังกายรอบสำนักงานของเรา แล้วก็จะมีการออกกำลังกายเกี่ยวกับเล่นฟุตบอลเซิร์ฟสเก็ตที่จะเข้ามาใช้บริการในส่วนของเทศบาลของเราตรงนี้นะครับก็จะมีด้านหลังก็จะมีสวนเศรษฐกิจที่จะ และอนุรักษ์เกี่ยวกับป่าไม้และมีสวนเศรษฐกิจพอเพียงที่กำลังจะ ปรับปรุงและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆให้เป็นประจักษ์ของประชาชนว่า ของเทศบาลเรานี่มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างคือเกี่ยวกับแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของ ในหลวงของเราที่ท่านพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่าอยู่ด้วยความพอเพียงอยู่ด้วยความประมาณนะครับก็ผมก็พร้อมที่จะ พัฒนาจุดนี้ให้เทศบาลนี้ให้เป็นประจักษ์กันได้ว่าเทศบาลเราพร้อมที่จะพัฒนารูปแบบต่างๆของพระองค์ท่านให้เป็นประจักษ์ให้กับประชาชน ของทั่วไปให้ได้รับทราบว่าเทศบาลหลักเบอร์นี้พร้อมที่จะพัฒนาให้เป็นต้นแบบในอนาคตให้ประชาชนเข้ามาเรียนรู้ในจุดนี้ของเทศบาลของเราครับขอบคุณครับ